สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสปอยเรื่องสั้นคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหว ซีรีส์สยองขวัญของอาจารย์ฮิโรฮิโกะอารากิ คนแต่งเรื่องโจโจ ที่มีคิชิเบะโรฮัง ตัวละครลูกรักเป็นตัวเอก ในตอนที่มีชื่อว่า The Run หรือวิ่งวิ่งเข้าไปนะครับ เหตุการณ์ในตอนนี้จะพูดถึงเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าฮาชิโมโตะโยมะ โยมะเป็นเด็กหนุ่มที่หน้าตาดี แค่เขาไปเดินเล่นเฉยๆ ก็ถูกพี่เอกะ สุปชัยโกะ แมวมองชื่อดัง มาทาบทามให้ไปเป็นนายแบบซะแล้ว แถมหลังจากนั้นโยมะยังได้มีโอกาสไปแสดงรับเชิญบทเล็กๆ ในละครชื่อดังอีกด้วย พี่สุภชัยโกะบอกกับโยมะว่า หน้าตาเธอดีอยู่แล้ว แต่หุ่นเธอผอมกระหล่องไปหน่อย ถ้าเธออยากจะรุ่งในวงการนี้ ก็ไปออกกำลังกายฟิตหุ่นซะนะ แล้วหลังจากนั้นโยมะก็ไปเข้าฟิตเนสเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อทุกวัน ตามคำแนะนำของพี่สุภชัยโกะ ซึ่งโยมะก็เอาจริงเอาจังอย่างมาก ทั้งโหนบาร์วิ่งบนลู่วิ่ง ซิทอัพ ปั่นจักรยาน แล้วก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันจนหุ่นของเขากำยำขึ้นมาก ภายในเวลาแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเอง ซึ่งโยมะที่เป็นคนหลงตัวเองนิดๆก็รู้สึกพอใจในรูปร่างใหม่ของตัวเองมาก แล้วก็เริ่มเสพติดการออกกำลังกาย เสพติดการที่จะมีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โยมะอินจัดจนถึงขั้น ขนาดฟิตเนสปิดแล้วก็ยังกลับมาออกกำลังกายต่อที่บ้าน แต่จริงๆแล้วก็คือบ้านของแฟนสาวที่อายุมากกว่าที่โยมะคบอยู่ด้วย ซึ่งตอนแรกแฟนสาวก็ไม่ค่อยพอใจที่โยมะเอาอุปกรณ์การออกกำลังกายมาวางเกะกะไว้ทั่วบ้าน แถมยังมากระโดดเชือกในห้องนั่งเล่น จนทำให้พื้นของห้องนั่งเล่นเสียอีก แต่พอแฟนสาวเห็นหุ่นที่ล่ำบึก กล้ามเนื้อที่แน่นปึก ซิกแพคที่คมชัดของโยมะ จิตใจของเธอก็อ่อนระทวย จนลืมความโกรธไปหมด แล้วก็ชมโยมะว่าหุ่นของเธอดีเหมือนกับแบรดพิตต์ในเรื่อง Fight Club เลย แล้วก็ปล่อยให้โยมะออกกำลังกายต่อไป แล้วพอโยมะถูกให้ท้าย พฤติกรรมของโยมะก็เริ่มหนักข้อขึ้น โยมะสั่งให้แฟนสาวทำแต่อาหารที่เหมาะสมกับการสร้างกล้ามเนื้อเท่านั้นให้เขากิน แล้วก็แอบเอาเงินในกระเป๋าของแฟนสาวไปซื้อเวย์โปรตีนกินโดยที่ไม่ได้บอกเธอ และพอแฟนสาวจับได้ โยมะก็บอกว่าโทษที ขอยืมก่อนก็แล้วกัน แล้วถ้าเกิดได้เล่นหนังเมื่อไหร่จะเอามาคืนให้ แล้วโยมะก็โกรธคนส่งของมาก ที่ดันมาส่งของตอนหัวค่ำแล้วก็ยังกดออดเสียงดัง เพราะเขากำลังจะเข้านอนพอดี จนเกือบจะวางมวยกัน ซึ่งก็โชคดีที่แฟนสาวได้มาห้ามเอาไว้ทัน ซึ่งมันก็พอจะอนุมานได้ว่าโยมะเป็นคนที่หน้าตาดี แต่นิสัยไม่ค่อยดี แล้วโยมะก็ได้บังเอิญมาเจอกับโลหังที่ฟิตเนสพอดี แล้วทั้งสองคนก็คุยเล่นกัน แล้วก็ได้มาออกกำลังกายมายกน้ำหนักแข่งกัน ซึ่งผลที่ออกมาก็คือเสมอกัน ยกที่ยกน้ำหนักที่มีขนาดเท่ากัน ในจำนวนครั้งเท่ากันคือ ห้าสิบ ครั้ง ซึ่งโยมะก็พยายามอย่างเต็มที่ แต่โลหังกลับบอกว่าเมื่อกี้แค่ยกขำๆ ยังไม่ได้เอาจริง โยมะก็เลยเริ่มรู้สึกหมั่นไส้โลหัง แล้วก็อยากจะเอาชนะโลหังให้ได้ โยมะก็เลยชวนโลหังมาออกกำลังกายแข่งกันอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้จะเป็นการแข่งวิ่งบนลู่วิ่ง แล้วกติกาก็คือ ถ้าใคร คว้ารีโมทของเครื่องวิ่งได้ก่อน คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ แล้วคราวนี้โลฮังก็เป็นฝ่ายชนะ ซึ่งถ้าจะบอกว่าโลฮังเล่นตุกติกนิดหน่อยก็ว่าได้ หรือจะมองว่ามันเป็นเทคนิคก็ว่าได้ โลฮังได้แอบเอานิ้วไปกระแทกโต๊ะทำให้รีโมทมันกระเด็นไปทางตัวเอง เขาก็เลยเป็นฝ่ายที่คว้ารีโมทไปได้ก่อน แต่ถึงแม้โลฮังจะทำแบบนั้น โยมะก็ยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้แต่โดยดี แต่ก็แค่ครั้งนี้เท่านั้น โยมะที่เป็นคนหลงตัวเอง นิสัยไม่ดี แล้วก็เจ้าคิดเจ้าแค้น ได้สาบานกับตัวเองว่าครั้งหน้า เขาจะไม่ยอมแพ้โลฮังเด็ดขาด แล้วหลังจากนั้นโยมะก็ฝึกฝนตัวเองอย่างบ้าคลั่ง แต่เทรนเนอร์ในยิมก็ไม่ได้มีเวลาให้เขาตลอด เพราะเทรนเนอร์ก็ต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าที่มาซื้อคอร์สส่วนตัวมากกว่าโยมะ โยมะก็เลยไปซื้อคอร์สส่วนตัวบ้าง ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ใช่เงินของเขา แต่เป็นเงินของแฟนสาว แล้วการฝึกฝนอย่างหนักแล้วก็เอาจริงเอาจัง ก็ทำให้มีบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายของโยมะ จนแม้แต่ตัวของโยมะเองยังตกใจ ส่วนพฤติกรรมของโยมะที่มีต่อแฟนสาว ก็ยังคงแย่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย นอกจากโยมะจะชอบแอบเอาเงินของเธอไปใช้โดยที่ไม่ได้บอกก่อนเป็นประจำ ล่าสุดโยมะยังเอาอุปกรณ์การปีนเขาจำลองมาติดไว้เต็มห้องของแฟนสาว แฟนสาวก็เลยชักจะเอือมระอาแล้วก็เริ่มทนไม่ไหว แฟนสาวก็เลยบอกให้โยมะปรับปรุงตัวเบาๆพฤติกรรมบ้าออกกำลังกายลงหน่อย ซึ่งก็แน่นอนว่ามันทำให้โยมะไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ว่านี่มันคือห้องของแฟนสาว โยมะก็เลยต้องจำใจย้ายออกไป และแล้ววันที่โยมะรอคอยก็มาถึง วันนี้เขาจะได้แข่งกับโลฮังอีกครั้ง เขาจะแก้มือกับโลฮังด้วยเกมล่าสุดที่เขาแข่งกัน การแข่งวิ่งบนลู่วิ่ง โดยจะใช้กฎกติกาเดิม แต่คราวนี้ผมจะอธิบายให้ละเอียดขึ้นก็แล้วกันครับ คือถ้าใครคว้ารีโมทหยุดเครื่องวิ่งได้ก่อน คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ โดยที่เครื่องวิ่งจะเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆ จากศูนย์ไปถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วถ้าใครวิ่งตามเครื่องวิ่งไม่ทัน แล้วก็ตกเครื่องวิ่ง คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายแพ้ แต่ถ้าวิ่งทันกันทั้งคู่ก็วิ่งต่อไป แล้วถ้าความเร็วของเครื่องวิ่งมันไปถึงระดับ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่ ทั้งคู่ก็จะมีสิทธิ์คว้ารีโมทได้ แล้วถ้าเกิดใครคว้าได้ก่อน คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ คือความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นความเร็วที่สูงมากสำหรับการวิ่งของมนุษย์ทั่วไป เมื่อความเร็วถึงระดับนี้ ทั้งโยมะและโลฮังต่างก็จะวิ่งกันไม่ไหว แล้วถ้าใครหยุดเครื่องวิ่งได้ทันก็จะปลอดภัย ส่วนคนที่หยุดไม่ทันก็จะวิ่งตามความเร็วของเครื่องวิ่งไม่ทัน แล้วก็จะล้มลงตกเครื่องวิ่ง เหมือนกับโยมะในครั้งที่แล้ว และพอเริ่มการแข่ง โยมะก็ถอดเสื้อโชว์ความล่ำบึก แล้วโลฮังก็ตกตะลึงเป็นอย่างมาก กับหุ่นที่สุดจะ perfect ของโยมะ และพอโยมะเกร็งกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อของเขาก็เปลี่ยนรูปทรง กลายเป็นรูปปีก โลฮังก็เลยเริ่มรู้สึกว่านี่มันไม่ปกติซะแล้ว แล้วโยมะก็ได้โชว์เทพด้วยการวิ่งถอยหลัง แล้วก็โยนดัมเบลใส่กระจกข้างหลังจนกระจกแตก คือตอนนี้ถ้าใครแพ้ก็จะต้องตกตึกลงไปตาย จากการแข่งกันเล่นๆ ที่ถ้าใครแพ้ก็แค่เจ็บตัวเท่านั้น มันได้กลายเป็นการแข่งที่เดิมพันกันด้วยชีวิตไปแล้ว โลฮังก็เลยอยากจะเลิกแข่ง แล้วก็จะเอามือไปหยิบรีโมทมาหยุดเครื่องวิ่ง แต่โยมะก็ได้เอามือมาหักนิ้วของโลฮังแล้วก็บอกว่าถ้าระดับความเร็วยังไม่ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามกดหยุดนะครับ ตอนนี้โลฮัง สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความอันตรายมาจากโยมะ โลฮังก็เลยใช้ Heaven Door กับโยมะ เพื่อที่จะดูว่าโยมะเป็นผู้ใช้ Stand หรือเปล่า ซึ่งก็ปรากฏว่าโยมะไม่มี Stand แต่โยมะได้ฆ่าคนไปแล้วสามคน คนแรกก็คือแฟนสาว คนที่สองก็คือคนส่งของ ส่วนคนที่สามก็คือลูกค้าในยิมที่ได้มาแย่งเวลาเทรนเนอร์ของเขาไป แล้วคนที่สี่ก็อาจจะเป็นโลฮัง ถ้าโลฮังคว้ารีโมทไม่ทัน โลฮังก็คงจะต้องตกตึกลงไปตายอย่างแน่นอน โลฮังพยายามวิ่งอย่างสุดชีวิต แต่แล้วในที่สุดโลฮังก็เป็นฝ่ายแพ้ แต่ว่าโลฮังก็คือโลฮัง โลฮังได้ใช้ Heaven Door ใส่โยมะ แล้วก็สั่งให้โยมะใช้รีโมทกดปุ่มหยุดที่เครื่องวิ่งของโลฮัง โยมะก็เลยกลายเป็นฝ่ายที่ต้องตกตึกลงไปแทน แต่โลฮังก็มั่นใจมากว่ายังไงโยมะก็ยังไม่ตาย เพราะว่าตอนนี้โยมะได้กลายเป็นร่างอวตารของเทพเฮอร์เมส เทพเจ้าแห่งความเร็วของกรีกไปแล้ว ตกตึกแค่นี้เรื่องเล็ก ซึ่งถึงแม้โยมะจะโหด แต่โยมะก็เหมือนจะมีหลักการของตัวเองอยู่ ตอนนี้โยมะคงจะยังไม่ทำอะไรโลฮัง เพราะโยมะชนะในเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายก็จริง แต่ก็พ่ายแพ้ในเรื่องของไหวพริบ ซึ่งโยมะก็อาจจะยอมรับได้ในจุดนี้ แต่ถ้าเกิดโลฮังยังขืนยุ่งเกี่ยวกับโยมะอีกต่อไป โลฮังก็อาจจะพ่ายแพ้โยมะเข้าสักวัน แล้วก็คงจะถูกฆ่าตายเข้าสักวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่โลฮังทำได้ในตอนนี้ก็คือ รีบหนีไปให้ไกลที่สุด และแล้วสปอยคิชิเบะโลฮังไม่เคลื่อนไหวในตอนนี้ก็ได้จบลง ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ